สวัสดีครับ คุณเมือง เลือกหนึ่งครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ เขียวจีโจโจ คุณกิตธนา สวัสดีครับ คุณกิตธนา
อันนี้คือลูกค้าเรียบร้อยครับ อันนี้คือลูกค้าเรียบร้อยครับ
เนี่ย กดสี่จ้า เจ้าว่าครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ คุณมณีคนงาม ครับขอบคุณหลายๆครับ เรียกนั่งเลยเด้อมาฮอด เก้าอี้ว่างหลายอยู่ <laughs> มักตัวใดเลือกนั่งเอาเลยตามสำบาย ว่างหลายหลาย เก้าอี้ บขส. ร้อยเอ็ด บ่เต็มบ่แน่นจักเที่ย ว่างตลอด แต่ผมมาอยู่นี่มีแต่ปีใหม่ มีตั้งแต่เต็มตอนปีใหม่ ตอนปีใหม่เต็มเลย สงกรานต์ก็ร้างคือกัน ตอนสงกรานต์ก็ร้างบ่มีคนนั่ง รถมันติดแรงมันมาฮอดสาย มาฮอดสายรถโดยสารมันแล่นแล้วทีนี้ ผู้โดยสารเลยบ่ตกค้าง เทิงผู้ เทิงกับรถโดยสารเทิงพี่น้องมารับ สิบเอ็ดโมง สิบโมงจั่งมาฮอดบ้าน สงกรานต์แล้วมาว่าหั้น จั่งมาฮอด บขส. ร้อยเอ็ด บขส. นี่มีคนนั่ง รถเข้าตีสองตีสาม มาหาตีห้ารถโดยสารบ่ทันได้แล่น มีแต่ซุมพี่น้องมีรถมารับเอากัน ซุมพี่น้องนอนบ่ตื่น ก็มานั่งเหงานอน อยู่ บขส. กินกาแฟท่า ร้านค้านำ บขส. ก็เลยเกิดเป็นมีรายได้ แต่คันมื้อใดรถติดฝนตกรถติดรถทัวร์เข้าสายนั่นแม่นบ่มีรายได้โลดมื้อนั้น ได้ ได้เงินแม่นซุมรถสองแถวรถโดยสาร ร้านค้านั่งเช้าโลดคันมื้อใดรถทัวร์เข้า ตีห้าครึ่ง บ่กี่นาทีรถโดยสารมันก็แล่นหกโมงเช้า บางสายเขาเจ้าแล่นตีห้าครึ่ง บางสายแล่นตั้งแต่ตีสี่ก็มี สายใดผู้โดยสารหลายหลาย บขส. เลยเคยมีคนเลยบ่มีคน พี่น้อง มีรถ ผู้ปกครองมีรถ มารับประมาณ หกสิบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ นอกนั้นใช้บริการรถโดยสาร แต่นั่งอยู่ในนี้ตั๋วรอบสิบโมงรถทัวร์คันบักใหญ่สามสิบสองที่นั่ง มีคนผู้เดียวอยู่ เข้ามาเบิ่งเอา มีสองสามคน สี่คน รถทัวร์สามสิบสองที่นั่ง อยู่ข้างนอกจักคนบุอยู่ชานชาลาหม้องรถจอด แต่อยู่ในห้องรับรองนำผมอยู่นี่ มีอยู่สี่คน ไปขึ้นรถเที่ยวสิบโมงครึ่งสิบโมงตรง ส่ำนั้นล่ะ ยามใดประเทศไทยเป็นคือต่างประเทศเขา แผ่นดินแคบ บ่มีหม้องให้จอดรถ ซื้อรถมาแล้วบ่มีหม้องจอดคือจั่งต่างประเทศเขา การใช้การใช้บริการรถโดยสารจั่งสิกลับมาคึกคักคือเก่า ถ้ายังซื้อขายรถเสรี จอดกันเสรีอยู่คือซุมื้อนี้คนไทย อีกยี่สิบปี ก็บ่กลับมาครึกครื้น สถานีรถโดยสาร สถานการณ์รถโดยสาร คนใช้รถส่วนตัวหลาย แผ่นดินไทยมันยังกว้างบ่ทันได้แคบ อีกอีกพอสิบห้าปีบ่บุแผ่นดินไทยสิแคบ มันสิตกแผ่นดินมันสิตกไปเป็นของนายทุนเบิด ยิ่งช่วงปีนี้แฮ่งสิหนัก ผ่อนรถบ่ไหว ปล่อยรถเขายึดคืนขายทอดตลาดขาดทุน เขาก็ฟ้อง
อันนี้สองตัวเลย
ป๋าเอาไปกินโลดบ่เอาไปกินโลด
อ่ะ
บ่บ่บ่เอาไปกินโลด
อ๋อขอบคุณครับ
เอาเบิดโลดก็เอาโลด
ไม่เอา
<laughs> บ่ถือจานนำไปกินโลด บ่ถือจานไปนั่งกินโลดเอาเบิดโลด มันบ่มีผู้มากินอีกแล้วเดะ สองล้านห้าแสนคัน รถในประเทศไทยถูกยึดปีนี้ บัดทีนี้เขาสิไปขายออกทอดตลาด คันใดขายขาดทุนเขาสิฟ้อง ให้ผู้เช่าซื้อชดใช้ส่วนต่าง บ่ชดใช้ส่วนต่างเขาก็สิฟ้อง เอาทรัพย์สินไปขายทอดตลาด เศรษฐีมีเงินก็สิมาซื้อเอา ต่างประเทศเขาที่เขาบ่มีเรือนมีซานอยู่เป็นของเจ้าของมีแต่เช่าอยู่ มันน่าสิเป็นลักษณะคือประเทศหมู่เราเป็นอยู่ตอนนี้ <coughs> สถาบันการเงินสอนให้หมู่เรากู้เงิน แต่กี้กู้เงินบ่เป็น เป็นหนี้บ่เป็น บาดเขาก็สอนเรา สิกู้เงินต้องเตรียมเอกสารหยังแหน่ มันก็ถามมาแนวนี้เราต้องตอบแนวใด หมู่ข้อยเป็นพนักงานมารวบรวมเอกสาร หมู่เจ้าอยากผ่านหมู่เจ้าต้องตอบตามข้อยเด้อ เขาสิบอก เขาถามเรื่องรายได้ถามหาทรัพย์สินหมู่เจ้ามีหยังแหน่ เว้าไปเลย คุยใส่มันเลย บ่รู้นำเราดอก เขาสอนให้หมู่เราฉลาดในการกู้ เอาไปเอามาก็ถูกยึด รถก็ถูกยึด ที่นาก็ถูกยึด ที่เรือนก็ถูกยึด ก็สิได้ไปเช่าอยู่คือฝรั่งตั่ว เรือนเช่าฝรั่งมีแต่เรือนหลังงามงามเฟอร์นิเจอร์ครบ ปานบ้านเศรษฐีเมืองไทยหลังละเจ็ดสิบล้านแปดสิบล้าน บ้านเช่าฝรั่ง ทุกซอกทุกมุม ทุกหลืบทุกแจ <coughs> มีเฟอร์นิเจอร์ built-in ตกแต่งให้เบิด ถามว่าหลังละจักล้านบ่รู้ เช่าอยู่ <laughs> เคยถามแล้วเดะกว่าสิรู้ ก็เข้าไปเล่นนำกันอยู่นำ YouTube จั่งซี้ล่ะ เห็นเขาเจ้าไลฟ์สด ญ้อนอยากรู้จักว่าเรือนฝรั่งมันหลังราคาจักล้าน <coughs> เพื่อสิเอามาเทียบใส่เรือนอยู่ในกรุงเทพ เรือนอยู่ในกรุงเทพผมลงไปเข้าพรรษาว่างหั้น คันแม่นเทียบตั้งแต่สมัยตอนผมอายุ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ปี สมัยนั้นราคาสิอยู่ประมาณหกล้านเจ็ดล้าน ลงไปปีกาย สาม สามสิบเก้าล้านหลังโหลสุด โครงการนั้นมีอยู่สามเกรด มีอยู่สามเกรดสามเฟส หลังราคาถูกสุดสามสิบเก้าล้าน หลัง หลังราคากลางจักล้านเนาะ โครงการนั้นมีอยู่ เก้าสิบหลัง แม่นขายได้เบิดเทิงเก้าสิบหลัง โอ๊ย เดี๋ยวสิเมียห่อไว้ล่ะเงิน กระเป๋าบ่พอ แต่หลังน้อยน้อยถูกถูกว่าถูกถูกเทิงสามสิบเก้าล้าน เดี๋ยวลักสินเมียมาห่อเงินไว้ อยู่ราชพฤกษ์โครงการว่า อยู่ถนนราชพฤกษ์ ไปอยู่สามเดือน เข้าพรรษาปีกาย ออกพรรษาก็กลับขึ้นมา เคยไปอยู่เดะกรุงเทพเห็นว่าหน้าโหลๆจั่งซี้เคยไปอยู่นำเขาอยู่ อยู่ไปอยู่มามันเซาม่วนก็เลยออกมาอยู่นำบ้านเรา หน้าฝนปีกายเลยกลับลงไปเบิ่งอีกก็น่ามันม่วนคือเก่าบ่น้อมันบ่ม่วนแหม อดอยู่ได้สามเดือน เลยกลับมา อยู่บ้านเรามันละม่วนกว่า อยู่กรุงเทพไปไกลระยะทางประมาณหว่าง สิบกิโล สิบกิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางเกือบพอครึ่งมื้อ อยู่นำบ้านเรา ฮ้วย สามสิบสามกิโล เดินทางจากอำเภอเข้ามาจังหวัดผมใช้เวลาสิบห้านาทีเท่านั้นแหล้ว ฮอด สำบายลื่นกันปาน ปานเหาะได้เนาะอยู่บ้านนอกกับอยู่ในเมือง อยู่ในเมืองว่าเป็นคลานเอาเนาะเดินทาง อยู่บ้านนอกปานเหาะได้ รวดเร็ว ผมเลยมักบ้านนอกกว่าในเมืองเอาไปเอามา ช่วงไปลงกรุงม่วนอยู่ เทิงอายุมันน้อย อายุมันน้อยความคิดมันบ่หลาย มันเลยม่วน ใช้ชีวิตในเมืองหลวงอันศรีวิไล เข้ามันเข้ากับคนอายุน้อย คนอายุหลายหลาย จั่งผมมันต้องมานั่งเศร้าอยู่บ้าน แผ่นดินก็กว้างเซ็งย่างเลาะลง ลงหนองลงห้วยขึ้นโคก บ่อึดหม้องไป ในเมืองเจริญที่มันแคบ คันบ้านนอกที่มันบ่แคบที่มันกว้าง อยู่เลาะ ชลบุรีเลาะอำเภอไทรน้อย เลาะบางเลนนครปฐม วันเสาร์อาทิตย์มาเต็มหมดแหล้ว ฝั่งคลองฝั่งแม่น้ำนักตกปลา ไปปลดปล่อย ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองมันเครียด มื้อวันหยุดมาต้องฟ้าวไปปลดปล่อย ได้เบ็ดได้เหยื่อไปหาตกปลาผ่อนคลาย ออกไปเบิ่งเด้อบ่ได้ตั๋วเดะ ออกไปทางอำเภอไอ้บางเลนทาง ห้วย แม่น้ำยาวยาวนี่ว่ามันเต็มเป็นสายนั่นแหล้วเซียนเบ็ด ปลาฟรีเนาะได้ซื้อแต่เหยื่อ เอา อิหยังคือเป็นจั่งซั้น สิบแปดสิบ เก้าสิบแปดบาท
สักอย่าง
สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เก้าสิบแปด คือมาผู้เดียวผู้สาวไปไส
อ๋อค่ะไอ้เฮ็ดงานค่ะเรียนค่ะ
ฮะ
เรียน
เรียน
ทางหนูกลับไอ้โคราช
บ้านอยู่โคราชแม่นบ่
แม่นค่ะ
ไปขึ้นรถไสนี่ ขึ้นรถกรุงเทพ
เนี่ยรอ รอแม่นค่ะกรุงเทพ
ต่อรถอุบล
แม่นค่ะ
อือ นั่งกินนี่ก็ได้ตอนยังบ่ได้ถือไกล กินแล้วจั่งไป สิบโมง สิบเอ็ดโมงไปรถบริษัทใดรถกรุงเทพอุบล ครับ
มีเปลี่ยนไหมคะ
มีสองตัว
จ้ะ
มันมีสองตัวนี่บ่
บ่แต่มีหลายอยู่แต่ว่า เคยเคย เฮียเคยลงนำอยู่ก็เลยว่าเฮียมีเปลี่ยนมอหรือมาเปลี่ยนให้
มันเบิดแล้ว
<laughs> มันเบิดแล้วอ่ะจ้ะ
อืมหมู่เจ้าหายไปไสโดน
ฮะ
หมู่เจ้าหายไปไสโดน
เบิ่งดูจ้ะ
โดนตั่ว
เพราะว่าเพิ่นบ่มาให้หนู หนูไปหนูไปเส้นอื่น
อือ
ลองกินมือสองกัน
เอาลงมาเซตหนึ่งส่ำเก่านี่เที่ยว เที่ยวก่อนลงหลายปานใดฮึ
เที่ยวก่อน ประมาณสามร้อย
ประมาณสามร้อย สนามมาจักสนามมาจักสองร้อยก็ได้ ประมาณนี้ เพราะว่าลงแซนด์วิชไปแล้วสอง
อ่ะเที่ยวค่ะ
เดี๋ยวงบประมาณสิบานปลาย